ฉันรอแทบไม่ไหวเลยล่ะ แต่ฉันยุ่งมากเพราะต้องพยายามทำให้บ้านสัตว์เลี้ยงของฉันตั้งตัวได้ซะก่อน ฉันว่าฉันคงไปที่นั่นไม่ได้หรอก
โอ้ฮักเคิลเบอรี่ฉันขอโทษจริงๆนะ เฮ้ยฉันเออพอมีวิธี <gasps> สเกลตี้ลงไป ที่จะช่วยพวกเราได้ ถ้าเธอไม่ว่าอะไรเธออยากจะแวะสเกลตี้ เฮ้ยมาที่เบอร์รี่บิตตี้สักสองสามวันไหม
วิธีแบบไหนเหรอ
สเกลตี้
ว่าไงสเกลตี้ ทอมทอมนั่งลง ฉันว่าทอมทอมคงอยากจะไปเยี่ยมนะ
โอ้ใช่ ฉันว่าสเกลตี้เองก็ต้องคิดถึงทอมทอมมากแน่ๆ
ทอมทอมเออก็คิดถึงสเกลตี้เหมือนกัน
คืออ่าฉันกำลังเขียนนิยายสืบสวนเพื่อส่งไปให้นิตยสารเรื่องลึกลับเบอร์รี่บิตตี้นะ
เยี่ยมเลยบลูเบอรี่
แต่ตอนนี้ฉันยังคิดอะไรไม่ออกเลยสักอย่างเพราะงั้นในเมื่อเธอเป็นแฟนของนักสืบแพตตี้พอซิมอนเหมือนกับฉันเราน่าจะมาเขียนนิยายด้วยกันนะถ้าพวกเขาซื้อนิยายเธอก็จะได้ทุนทำบ้านสัตว์เลี้ยงไง
ว้าวเออฉันดีใจที่เธอชวนนะ แต่ฉันไม่เคยเขียนนิยายมาก่อนเลยนะ
โอ้มันง่ายนิดเดียวเองเราแค่สเกลตี้อยู่เฉยๆ เราแค่เขียนให้เหมือนแพตตี้พอซิมอนก็พอ
โอเค ไปเดี๋ยวนี้แหละ เจอกันคืนนี้นะ ฉันไปแน่ ทอมทอมยา และคราวนี้ฉันไม่เลี้ยวผิดแน่นอนละ
<laughs> โอเคเจอกันนะบาย
<laughs> บาย ฮ่าเราไม่ติดลมเหมือนครั้งก่อนแน่ เนอะทอมทอม ว้าว พวกเขาคงสร้างอุโมงค์นี้ตอนที่พวกเรามาอยู่อะ อืม เราควรไปทาง นี้นะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ดีว่าฉันไปทางไหน อ๋อ แย่จริง
ช่วยรับโทรศัพท์ให้ทีสิบอสลี่
ได้ครับผม สายยันสวัสดิ์ที่นี่ร้านหนังสือของบลูเบอร์รี่บอสลี่บุ๊กเวิร์มพูดสายครับ
ขอสายบลูเบอร์รี่หน่อยครับ
เธออยู่นี่ครับ ของเธอน่ะบลูเบอร์รี่ฮึบ
ขอบใจบอสลี่บลูเบอรี่พูดค่ะ เอาว่าไงฮะคาเบอรี่ เธออยู่ไหนนะ
อย่างนั้นแหละ ลงมาอีก
ฮักคาเบอรี่เธอโอเคใช่ไหม
บลูเบอร์รี่ ไง เออ รู้ไหมว่าฉันต้องอยู่ในนี้นานอีกแค่ไหนอะ
บอกเขาว่าไม่ต้องกลัว เราเอาเขาออกมาก่อนมื้อเย็นได้แน่
ไม่ต้องห่วงเราสองคนเป็นแฟนตัวยงของแพตตี้พอซิมอนนิตยสารเรื่องลึกลับแห่งเบอร์รี่บิตตี้จะต้องชอบนิยายของพวกเราแน่นอน นี่ เมื่อเราอยู่ในบ้านเราจะต้องส่งเสียงที่เบาๆภายในบ้าน และก็ต้องมีมารยาทเข้าใจนะ เอาล่ะนั่งลง ไม่สเกลตี้นั่นไม่ใช่นะ เฮ้ย ฉันยังฝึกเขาอยู่นะเห็นไหม แบบทำทำนั่ง เยี่ยมมากสเกลตี้ คือฉันมีไอเดียเกี่ยวกับนักสืบคนใหม่ของเรานะ เพ็กกี้แพรรี่วิงเคิลเธอคิดว่าไง
ฟังดูเยี่ยมเลยอะแต่มันก็คล้ายกับเพตตี้เพอร์ซิมอนไปนิดนึงอะนะ
อยากใครให้มากที่สุด
แต่เธอไม่คิดว่าเราน่าจะสร้างสิ่งที่ ไม่รู้สิ แตกต่างเหรอ
โอ้ไม่เนี่ยแหละที่ฉันคิดไว้
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าคนที่ชอบแพตตี้พาซิมอนอยู่แล้วก็จะชอบเพ็กกี้เพอร์รี่วิงเคิลโดยอัตโนมัติ
เออเหรอ
ฉันรู้เธอต้องชอบแน่
รู้ไหม ฉันมีไอเดียเกี่ยวกับนักสืบที่ทำงานเป็นทีมนะ พวกเขาจะไป
ไม่ต้องห่วงฉันน่ะคิดไว้หมดแล้วพร้อมนะโอเคพิมพ์เลยนะทุกอย่างเริ่มขึ้นในค่ำคืนที่มืดมิดและกังวานด้วยพายุอ่าไม่แก้หน่อย ค่ำคืนที่มืดมิดและกังวานด้วยพายุ ค่ำคืนที่เหมาะแก่การการ
ป
การ
ล้นเหรอ
ปล้น ใช่เลยแต่เราอาชญากรที่เยื้องกรายอยู่ในนั้นหาได้รู้ไหมว่า มันถือเป็นค่ำคืนที่แสนจะ perfect สำหรับแพตตี้อะเพ็กกี้เพริวิงเคิลยอดนักสืบ